เอาไปในสองตัว อันนี้มันใหญ่โพดได้หน่อยมันใหญ่โพด
เอาเขาให้คนละโต้เยบอ
อันนี้มัน XXL เออ
ได้ได้หรือว่านี่เบอร์ยัง
แจกเสื้อครับ
เบอร์ใหญ่ๆนี่ข่อยอ้วนๆขอบคุณค่
เออนี่ละใส่รถ
แขนยาวนะคะ
ะขอบคุณค่ะ
แขนยาว
แค่ยาวป่ะนี่ ไปเตื้อยใส่เมื่อ
เออ ใส่เมื่อโลด
ใส่เมื่อเนาะ
ใส่ ใส่ไว้ก่อน
ใส่เมื่อโลด
ผ่อนแยงๆเมื่อละเนาะ
เออ
ผ่อนยังยังไม่เว้นนะเว้ย
เดี๋ยว
ใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน
ฮะ
ใส่รถใส่รถหั่น
โอ้ใส่โหลดแล้ววะเฮ้ย
ใส่ใส่โหลดมันพอดีหรือมันยังอะลูกเอ้ย
ผ่อนแยงๆเมื่อลูกเอาบ่แม่นมันใส่เดียวบ่ค่ะ
ก็พอดีฮะเลย
แขนยาวแขนยาวเออ
เออพอดีงามเฮ้ยงาม
ฮะเด้
ตัวใหญ่
งาม
พอดี
โอ้อันนั้นตัวใหญ่คัก
เบอร์ L มีบ่เบอร์ L ซื่อ
บ่มี
แหมมันใส่
มีใส่เดียวกันบ่
free size
มีแต่รุ่นเดียวกันเบิ
มีไซ ใส่
โอ้
ดก็
เดียวโลดใส่เดียวแล้วมันจะซ้ำ
อันนี้อิหยังนี่
ยังนี่เออ
กัน
XXL เปลี่ยนให้เรา
X X X L มันใหญ่โพด
เอาเลยเอาเลย
อืม
เออ
ได้เบอร์แรงลูกเก่ง
เอาให้เรานะ
ไอ้ไทย X L ซื่อๆมันยังอยู่บ่กัน
ยังใส่แล้วก็เอากระเป๋าออกก็ได้วันนี้เอากระเป๋าไปได้
เออนั่นแหละพอดีล่ะสวยงาม
XL สองโตมีบ่ XL สองโต
บ่มีครับ
มีแต่ X X L หรือบ่บ่
แม่น
ถ้าพอดีนี่เราเสือ
ให้ลูกเด้อตัวหนึ่งไอ้ไร
ไปที่ให้เมื่อผ่อนเมื่อมา
มันหมดแล้วเออ
บ่
เอาสีเหลืองหั่นเอาสีเหลืองให้ลูกเรา
เออให้ลูกคอยตัวหนึ่งได้ขาวเออ
โถเด้อ
เออเออสีขาวแค่สันนี่ก็ดีใจเลยแหละขอบคุณค่ะ
อ่าเบาอ่าเบาอ่า ให้บอกเบาหัน
เออเออมา
อ่ะ
โอ้ยคือให้อีแต่เด้อ
ไป เอาหมดแล้วเด้อหมดแล้วสิหมดแล้วเด้อ
ขอขอให้ลูกสาวได้ไหมคะอีกตัวหนึ่ง
ไม่ได้จ้า มันจะหมดแล้ว
โอเค
ยังไงบ่
เหลืออยู่อันนี้ XL บ่
ขอน้ำเหล้าขอน้ำเหล้า
อีหยังบ่พอแล้วเอาไปผู้อื่นนำ
อ่ะอ่ะ
ได้บ่
พุ่นน่ะ
อาไพ่นี่ไอเต้ให้อีจุ้ย
มามามา
เออ เอา
เออขอบคุณหลายๆเด้อ ให้อันนั้นให้อีพงอ่ะ
เอาเอาเอาโอ้แจกเสือเอา
แขนยาวอย่างดีเฮ้ย
เออ
ใส่น้ำอย่างดีให้มาเอาเอง
เอาหายละหายละตัวหนึง
อ่ะ เอามา
บ่ได้
ให้ป้าแจนเนี่ย
เออเอา
ผู้ใดมาเอาก็ได้ผู้ใดมาเอาไว้เด้
ค่ะ
ฮาด
อไว้เบิดไหน
ใส่เบิ่งดูใส่เบิ่งดู
โอ้ไปทีมงานเลยไป
พุ่นน่ะโอ้ยเฮ็ดมาแจกก็จักพันตัว
ลายมันบ่ทน
ฮะ
เอามาไหวคอยใช้วันที่สองมันก็อยู่นี่แหละคอยสิเตะ
กำลังไปขายบนทันได้สั่ง
จังหนี หามีด เอาไปให้อีหน่อยนี่
อืม
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ละให้
XXL ให้เรา XXL มันมีเบอร์ XXL
จักมัดใด
บ่มันมี XXL อยู่
คอยเอาใหายเข้าเจ้าเลย
หมดแล้วบ่แม่มตัวซุ่มนั้นใหญ่สุดเลยน่ะ
นี่เด้นี่เด้ใส่
XXL เออเอาซุเหลือซุ่มนี่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ยายอยู่บ่
ใหญ่
ใหญ่บ่ใหญ่ก็ใส่โลด
ใส่เบิ่ง
ให้อีแตน
อืมใส่
เอามาให้ตาสูนเห็นเบอร์หน่อย
ไปให้มาเว้ย
เขา ให้เขาให้มาเอาเอง
บ่ได้ผัวข่อยขึ้นย่างอยู่
บ่ได้บ่ได้
ย่างก็มาเองค่ะว่าให้มาเองมันจิมืดแต่พวกนี้เก็บเก็บเก็บ
มันสิหมดแล้ว เออ มันสิหมด แล้ว
ข่อยก็เป็นเมียนะแล้วบอกให้ข่อยเอา
เออ
มาเลย
บ่ได้บ่ได้ไป
หั่นเจ้าของเสือเขาว่าบ่ได้
อืมใส่น้ำกันเอา
แสดงว่าพวกนั้นบ่ได้
บ่ได้ต้องต้องมาเอาเอง
สิใส่จะได้ได้นำกัน เจ้าก็ขึ้นยากย่านจะได้รถจบอยู่นี้
นี่มันสิหมดแล้วเอาไว้ผู้อื่นนำ ซ้ำกันหมด
โอ้ยบ่เห็นว่ากูใส่อีแตนเนี่ย
เออเอา
เรื่องมากสิบ่เลือกเอาอย่างเดียวนี่เขาหายใจได้ก็นุงโลด
ให้เลือก
กำลังวุ่นวายกับพี่น้องห้าแดกดาก
ยายหน่อยใหญ่อยู่บ่
อืม
แจกเงินบ่ ให้เลือก
เงินยังเงินยากมาให้ยอบักจีบอีติง
ไออ้อ เอออีติงตัวใหญ่ๆน่ะอีติงของอีติงสอง
นี่เด้นี่
บาสมันใหญ่เลยนี่มันใหญ่มันใหญ่สุดเลยนี่
ก็ใหญ่นี่ ใหญ่สุดนั่นแหล้ว
นี่
มีแต่ใหญ่
อ้อเอา
ยังในบาท
อ้อติง
บักจีบหัวมัน
เอา เอาเร็วๆหมดแล้วเด้อหมดแล้ว
เอามานะคนกระสุน
ของอีติงอ่ะตัวใหญ่สุด
นี่มันก็แล้ว
ซุ่มนี่มาเว้าผืนกันได้สู
บ้า ยา
เอาอันนี้สุดเด้ออีเจี๊ยบ
เอาเขาบอกว่าให้มาเว้ย
มาเอาเองมาเอาเองมันหมดแล้วมันหมดแล้ว จังเอาไหม
ขอเขาน้ำแน่
ไป
บ่มาก็บ่ได้มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
เอาเอาถือไปนั่ง
เจ้าใดหรือยังถามว่าเจ้าใดหรือยัง
มันหมดแล้ว โอ้
เขาให้กู้ให้ซ้ำนี่โอ้ยให้มากวงมาเว้ย
เด้ออีเจี๊ยบ
โอ้อยู่บ้านเอาไปเขาก็ได้
อะแกง
อีเจี๊ยบบักตรงบักจอบบักจอมบ่
ยายเตี่ย
เบอร์ใหญ่คือเบอร์หน่อยน้ำเจ้าฮะ
เออ
ตัวนี้ม่วนยายงาม
อุ้ยกูถอดออกแล้ว
ยายงับ
เตี้ยอีโม่ถอดมันออกคน
อีกูยัง
เออเออเอากูเฮ็ดมาแจกอีกอยู่
ตักส่งมาให้กูยังนี่
เอา
มาเอาเองกระบอเฮ็ดใต้ยังอยู่เฮือน
บอกแล้วว่ามันหมดแล้ว แกะออกมาเบิ่งหั่น
ยังอยู่
คัดสีได้แล้วบ่
อีหนุ่ม
เออเอาไปแล้วคุณซุ่มอีแต๋ว
แกะเบิ้งแล้ววะ
แต๋วคนนี้กองเลย
อีแต๋วสุพล
เออเอาไปแล้วคุณเบอร์ใหญ่บ่ ฮะ
เอา
อันนี้บ่มีสายเด่น
อย่างยัง
บ่ตัวบ่มีใส่คือตัวปกติ
โอ้
อืม XXL นี่คือใหญ่สุด
อันนี้อันนี้บ่มีสาย อ๋อ
บ่มีคนหน่อยตรงนั้นมีแต่ใหญ่แกงนี่ล่ะ
อันนี้บ่มีสาย
กูสิไปเต้นอาหารก่อนหมูเจ้าที่สู้นี่เสือกูนี่ที่นี่
ใหญ่งับ ใหญ่งับ XL เนาะ
กูบ่ได้ไปเอาดอกเงินยานกูมีแต่สิมาเต้น
ใหญ่งับ XL บ่ ใหญ่งับ
ธรรมดาก็ใส่ได้
เนาะ
อันนั้นเด้บักต้น เอาไว้แล้วกับคนดี
ไว้แล้ว กล่องอิหยังได้หมดแล้ว
ได้แล้ว
อืม
โอ้ยโปวด
ให้ใคร
ช่วงนี้เขาจะไปเบิ่งหมอลำบ่ซุ่มได้เสื้อนี่
ไปกูข่อยก็สิไป
หมดแล้วจ้า
อีอุ้มเขาห้องน้ำ
อีอุ้มเขาห้องน้ำ
หมดแล้วสิเด้อหมดแล้วเขาทักมาหมดแล้ว
เสื้อไปใส่
อีหนุอีหยัวอีมันไปกินอยู่เฮือนเจ้า
เอาเว้ยมัดนั้นมัดนี่
อีนี่แหละที่โฆษณาขายบัตรถอยข่อยมันไปหอดมืด
เออให้มันสัตว์เก็บไว้ให้มัน
ให้กูสิถิมนอกรอบที่แล้วกูก็เอาไป
เออ ข่อยกำลังเมื่อข่อยอยู่เมืองใหม่
เอาไว้ให้มัน
เออ ใส่หน่อยของมัน
โว้ย ตัวบ่มีอันอัน
เอ็นเอ็นดิโตบ่
นี่บ่บัตร
ใส่
มีใส่
หันเด้เด้บ่มี
น้อยอันนี้
เออ
ใส่
ยอมมาจักใบ
ของไผ
เดี๋ยวขอถามทีมงานเลย
บ่บ่ไปเบิ่งก็นอนตายอยู่เรือนนั่นล่ะ
ว่าติ
ทีมงานอยู่ว่าเขาสิเอา
เออ
มันสิผ่า
อยู่บ่
แล้วกูจะพันใบ
ป้าดิวันใส่ได้บ่
ใส่แล้วนะ บัตรละเท่าไรละร้อยเหรอ
เอามาให้ใส่แน่เพิ่นว่า
ร้อย
อ่านถ้าซื้อตอนนี้ร้อยถ้าหน้างาน120
นั่นแหละบอกเขาอยู่
อืม บ่กล่องไปใส่
อยู่คุณ
เอาลิ้นเบียร์มาแม่ อุ้ย ขอโทษนะครับ พี่น้องขอดิ้งหน่อย ไปแม่ออมพี่ออมปกติบ่เห็นมาเนาะ
มันซ่า เอ้าทำงาน เบิ่งสภาพมันสิฮะกูไปอาบน้ำก่อนได้บ่
ตายก็เห็ดงาน อุ้ยโผดตูดเชย
ไปยายครับไปลิ้นอันมาเจ้าหน่อยสิอาบน้ำเที่ยงๆอาบอยู่นี่ล่ะ
เดี๋ยวคะไปรีนเบียร์กับไปอาบน้ำก่อน
พอยายติ๋วยังว่ารับไปละหมื่นหนึ่งครับซ้อนหาพัน
หืม
อยู่คิงหนิงเลย
คำสอนยังคำสอนเมียลบไปลบมายามมีเงินเลยเด้อจิกอีหยังเขามาตัวบวชชีเขาสิไปเอาผัวอะอังกฤษ
เออก็แล้วแต่เรา ให้เราอัน บัดนี้อัน บ่ซึกซึกมาแล้วเขาก็สิหนีเลยบัดนี้
ว่าเออ
คิดว่า
โอ้มันว่าเอาให้บักตอบตัวหนึ่งให้มันตัวหนึ่ง
เออเอาบักตอกต่อตัวใหญ่เด้
ใช่ขอยก็บ่จักแล้วตัวใหญ่เนาะ
บักต่อบ่บักต่อบักต่อ XXL มันจะเขียนว่า XXL
บ่มีบ่มีเบอร์ให้เขาเจ้าไปเบิดแล้วเขาจะบักให้ถามตัวหน่อยมึงเฮาเพิ่นบ่ได้ให้
นี่นี่นี่ตัวน้อยนี่ซุ่มนี่
เออนี่อีหนุ่มนี่น้อยแล้วหันเบิ่ง
น้อย XXL เอามาต่อเอา
เออ
นี่คืนอันนี้ของซุ่มอีเกียบ
โอ้ อืมเอาไว้ใส่กระตา
แจกแล้วก็แล้วพี่น้องเออเอาเสือมาแจกเทศบาลนะครับเฮ็ดมาบ่หลายเฮาต้องเฮ็ดมาจักพันโตเนาะบัดนี้เนาะพันโตพอบ่
แจกนะฮะเอาสีแดงดู
บ่บ่แจกแล้วหน้างาน
เดี๋ยวสิแจกใช้มัน
แจกซื่อๆนี่แหละ
จะเอามาแจกหันคอยสิใช้วัตถุซองเป็นอาหารในเอามีแต่กินงานจ้ะ
บ่
อืม
อ่ะขอบคุณขอปิดประตูไปไม่โหลด
ปิดแต่
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม